อ่า
นี่เมนูนี้อีกแล้ว
เอ๊ะ มือว่านกับไข่มือดีกับไข่
จนจน
โอ้เมนูยาจกอีกแล้วนี่ยำปลากระป๋องอีกแล้ว
อืม เมนูยาจุก
นี่มาดูของเรานี่ เหมือนกันนี่แม่นบ่นี่
มันก็เหมือนกันแหละไข่
แต่วันนี้ไม่ใส่แหนมนะเมื่อวานใส่แหนมวันนี้ไม่ใส่แหนมแหนมหมด
ไข่เจียวกับปลากระป๋องเหมือนกันแหละ
เอ่อก็จะเป็นไข่เจียวน้ำมันรวงข้าว อันนี้ไม่หยั่งขึ้น โอ้ยหอม
ปลากระป๋องนี้เขาน้ำซอสเยอะดีเนาะ
เนยมันหยั่งน้ำซุป โอ้โห
โอแกงปลากระป๋องเห็นไหม
ต้มยำปลาโอ้ยบ่แมนบ่แมนต้มยำแกง โอ้ย แกงปลากระป๋อง
ตามวนาสา
ไม่ใช่ต้มยำนะจ๊ะ แกงเอานี่
คล้ายๆต้มยำมาแหละแต่มันน้ำเยอะมันเลยเป็นแกง
เบื้องน้ำเบื้องน้ำเบื้องน้ำ อืมอันนี้เขาอีหยังนี่ เขาลืมผัว
หัวลงหัวลง
ป๊าดผู้ใดอยากลืมผัวต้องกินเขานี่เหรอ
หัวลง
อ๋อผัวหลงบ่แมนผู้ใดพาตั้งชื่อเนาะ เขาลืมผัว
อืม
ไอ้เม็ดเม็ด เม็ดสีอันนี้เนี่ย สีหยังเขาเอิ้นสีหยัง
กินแล้วหลงหัว หัวหลงนะ
สีออกดำๆนี่ เขาลืมผัว แต่อันขาวๆนี่ข้าวหอมมะลิ
เอาข้าวกล้อง
เออ ต้องผสมนะ ถ้างั้นมันกินบ่ได้ใช่ไหม
อืม
มันจะเหมือนข้าวกล้องเนาะ
มันก็จะแข็ง
มา มาแซ่บๆมามา
อืมกินจนจะอิ่มแล้วเนี่ย
มาแซ่บมาแซ่บแกงปลากระป๋องมาเด้อ